สวัสดีครับพี่น้องครับ วิกฤตของเช้า อาหารทะเลอีกแล้วครับ รถมีจะคันตอนนี้คือต้องจอดอยู่บ้านเบิด รถอยู่บ้านที่ออกแล่นอาหารทะเลนะครับเนี่ยครับ ตอนนี้มีจักคันต้องจอดอยู่บ้านเบิดเลย นะครับ
เนี่ยนะตุ๊ก โอ้ยแห้งหนาวอยู่มันไข่ ลูกเด็ก
อ๋อดอกแดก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 จะไปต่อยังไงเนี่ย ฮะ นี่แหละครับ โควิดคือเก่าหั่นละ เบียร์
เนี่ยแต่เป็นลูกเสียเกีย
เออมันได้เป็นจังซี่เนี่ยเว่าอย่างอื่นบ่ได้เลยนอกจากคำว่าเบื่อหลาย เบียร์แห้งหลายเนี่ย
เซ็งหลาย
คือรถจักคันอยู่บ้านนี่ คือต้องจอดเบิดเลยครับ ออกตลาดบ่ได้แล้ว เบิ่งเอา
ต้องเก็บหลักฐานครับเดี๋ยวถอดข้อของน้ำไป
เออ เบิ่งเอาครับ ไปทางไหนผู้ใดก็ถาม <laughs> ซุมเจ้ามาแต่ไส <laughs>
พวกเจ้าถอยก่อนไป
ซุมเจ้ามาแต่ไสนี่เข้าตลาดก็บ่ได้ เอาจังใดก็ชีวิตบาดนี่นะ
ต้องเอาถังเปล่าลงจากรถ
นี่ตัว
ร้านก๋วยเตี๋ยวเขาที่บ่ขาย
เออ ขนาดที่ไปกินก๋วยเตี๋ยวเพิ่นยังบ่ให้กินก๋วยเตี๋ยวเลยเนาะ อันนี้เว้าความจริงเด้นี่บ่แม่นว่าเว้าอำเด้ ฉันผิดอะไรเนี่ย แค่คนขายอาหารทะเลเนี่ย นี่แหละครับ สิให้เหลืออีกเดือนเดียวเนาะบ่กี่มื้อเนาะ
ครับ
สิให้ไปแบบสวยๆเพราะสิ้นปีเนี่ยก็บ่ได้เนาะ ความหวังของซุมเฮาคนขายอาหารทะเลนี่ก็คือแบบว่าพังเลยครับเว้าตรงๆเลยครับ อาชีพทำมาหากินอาชีพหาเช้ากินค่ำหมดอย่างซุมเฮาเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย สิไปทิศทางใดล่ะพี่น้องบัดนี้ นี่ตอนนี้ก็คือ <laughs> ทะลิตนเจ้าของขนาดเลย
เดี๋ยวไปเฮ็ดอีหยัง
<laughs> ที่ไปเฮ็ดหยังกินบัดนี้พวกเนี้ยเนี่ย โอ้ย เบิ่งลิตนเนาะตะลิตนสามอ้ายน้องนี่แท้บุล่ะ พุ่น น้องลาหมู่ทางพุ่นข้างนอกพุ่น เปิดคำสิเว้า พากันกะความหวังของพ่อค้าแม่ค้าเนาะก็พากันตั้งใส่กับปีใหม่นั่นล่ะ พอมาเป็นแบบนี้แล้ว เฮาก็เสียใจอยู่ล่ะครับจักสิไปจั่งใดทิศทางใดนี่
เอาที่มาขายให้เนี่ย
เออ ซุมเจ้ามาแต่ไสว่าซั่น <laughs> บ่ติ ข่อยบ่ให้เจ้าพักดอกติ ข่อยเห็นถังเจ้าแล้ว เจ้าสิขายอีหยังกะซ่างว่าซั่น โอ้ย แต่ลิโตนน้องข่อยหลายวะ ไปขายของพี่น้อง อันนี้เป็นเรื่องเล่า เว้าสู่กันฟัง ไปขายของมาค่ำแล้วก็สิแวะนอน สิแวะนอนห้องพักเนาะ สิแวะนอน
เพิ่นจะน้ำฉีดปะเนี่ยกระบะ
ห้องพักนี่ เออ มันก็เลยเห็นรถบรรทุกของ บรรทุกตู้นี่แหละ เพิ่นก็เลยว่าบ่ให้พักว่าซั่น ผลสุดท้ายก็เลยได้ไปนอนปั๊มน้ำมัน จะได้ตวนน้องข่อยหลาย ออกมา คือจั่งเฮาก็บ่ได้ไปฆ่าผู้ใดเนาะ
มันเหมือนกับว่าเขาไปหาคนมา
เออ เออ คือยังบ่ทันได้ฆ่าคน บ่ทันได้เฮ็ดหยังเลย ฉันผิดอะไร <laughs> ความรู้สึกครับ นี่แหละคือความรู้สึกของคนขายกุ้ง เข้าใจอยู่ดอกว่าพี่น้องเฮาย้านนั่น แต่ว่าถามว่าคนขายกุ้งย้านบ่ คนขายกุ้งก็ย้านคือกันครับ ถ้าฮู้ว่ามันเป็นแหล่งเพาะเชื้อ เฮาก็บ่คงบ่เข้าไปกันดอก ขนาดว่าทีมงานนี่น่ะบ่ได้ไปเอาของที่ตรงจุดที่มันเป็น ที่มันมีเชื้อเด้ ทีมงานนี่ไปเอาอีกหม่องหนึ่งเด้ครับ ไปเอาคนละทีปคนละจังหวัดเลย ก็ยังโดนผลกระทบกันเบิดเลยตอนนี้นะครับ เอาละ ส่ำนี้ละ บ่มีหยังหลาย มาจ่มสู่ฟังซื่อๆ แค่อยากบอกว่าพวกเราน้อยใจมากเลย แค่นี้แหละครับ ไปแล้วครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อ จ่มให้ฟังแต่เช้าซื่อๆดอก ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ ขอกำลังใจแหน่ ฝากกดไลค์กดติดตาม แค่นี้ละ กำลังใจครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย